หนูรอแจกตังค์หนูรอแจกตังค์
เอามาใครใครยังไม่ได้เข้ามาเลยแล้วก็ได้แล้วก็
เอาพี่ขวัญแจก
สามสี่ห้าเอาขวัญแจก เอาให้หมดเลยลูกให้หมดเอาให้หมดเลยนี่ไหมเออ ครับ
โอเค
สี่ห้า ครับ
ข้ามค่ะ
เอามันเป็นอย่าง
เริ่มใหม่
เอาปิดเลย
วันนี้วันนี้น้องของขวัญจะแจกตังค์
แจกเงิน ให้น้องๆห้องชุดนะครับ
เอามันคือข่างมา อืม โอ้มันอันนี้มันใส่เน็ตอันนี้ตัวนี้ ของขวัญชื่อจริงชื่ออะไร
ธนัญญา ศรีทะโล
อ่ะ ฮะ สองสาม สี่ห้าอ่ะ
อ่ะหนูหนูแจกแจก
ห้าร้อย
อืม
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสิบเก้ายี่สิบแม่ลาสิเริ่มเฮ็ดกับข้าวเอาเอาเอาให้พี่เขาลูก
เอาให้พี่เลยเอาให้ เอาให้พี่เขา
เอาเร็ว
เอาหยิบ
เขินโอ้เขิน เขินผู้เบา
เอาแจกตังค์หนูแจกตังค์ก่อนแจกตังค์ให้เสร็จก่อน
ตัดชุดแหม
อันแฟนหนูแหม่ลูกที่ว่าถือคัดออกแหม่แกสิมาเต้นบ่
นั่งอยากเต้นอยู่ครับ
ปัญหาคือหยังต้อย
อ่าคือเต้นเต้นบ่ได้แม่นครับ
เต้นบ่ได้ เฮ็ดจังไดจังสิเต้นได้ลองต้องถามเบิ่งคันแกคิดว่าแก
อืมคันพัฒนาขึ้นเจ้าของขึ้นก็อืม
คือต้องคือต้องบอกว่าที่ตัดออกเนี่ยเหตุผลคือเต้นบ่ได้ เฮ็ดจังไดจังสิเต้นได้บอก
อืม
ต้องบอกหมู่เด้อลูก มันนั่นถ่วมฟังทั้งผุนแม่นบ่เดี๋ยวจังค่อยไปเบิ่ง
แม่นครับ ฝั่งเก่า
อย่าเฝ้าไปแม่ล่ะนั่งลงก่อน เหมิดไปลูก
เบิดไป
มาแม่
มาแม่
ฮะฮะเอาให้พี่เขา
หนูแจกหนูแจก
เอาให้พี่เขา
มีครัว
เอาเอาไปเลยไปสั่นมาเนี่ย ตกตกมันจะตกมันจะตกนั่งดี
ครับ เอาต่อย คือ พ่อบ่อยากให้ภาระมันไปตกอยู่กับ อยู่กับผู้ใดผู้หนึ่งแหมคันเฮาได้ตกลงปลงใจว่าสิซอยกันทำงานหรอ มันบ่แม่นว่า มันพ่อบ่อยากได้จำกัดว่าต้องตื่นจักโมงต้องเลิกจักโมงจั่งซี้แหมลูกคือเฮาเห็นหมู่เนี่ยเฮามาเฮ็ดงานเนี่ยเฮาเฮาเฮามาเฮ็ดงานเนี่ยเฮาก็อยากให้อย่าเอาเปรียบหมู่เชื่อว่าทุกคนบ่บ่ต้องการคนเอาเปรียบเจ้าของอยู่แล้วแม่นบ่ฉะนั้นเฮาก็ต้องอย่าอย่าเอาเปรียบหมู่เฮ็ดให้พยายามที่สิแบบเจ้าของรับปากกันแล้วนี่รับปากพ่อแล้วว่าสิเฮ็ดนี่
พี่ขวัญ
ที่แรกว่าสิบอกให้ต้อย
แค่สิบ
เอาแค่สิบคนเด้บัดนี้ก็เลยว่าน้องๆบางคนว่าบ่กลับบ้านว่าซั่นเอาคันบ่กลับบ้านก็เอิ้นเอิ้นไปเฮ็ดแต่ว่าต้องให้เขาเฮ็ดจบเจือ
แม่นครับ
พี่ขวัญ
เด้บ่แม่นว่า เนี่ย บ่แม่นว่าอั่นเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเฮ็ดแต่พอแบบบ่มีหม้องไปก็เลยเฮ็ดซื่อๆบ่แม่นเด้ลูกจักหน่อยหมู่มาหลายๆนี่อย่าตื่นคนเด้อมันมักเป็นเด้ห่างเที่ยอยู่อยู่ยามช่วงจั่งซี้เฮ็ดอยู่แต่ว่าพอหมู่มีหมู่มีพวกมามีไม้มีไหลมามันเป็นลายต่างเอออยากมาเล่นมาหัวนำหมู่เด้บาดนี้อันนี้เฮานี่เฮาสิหนักกว่าหมู่คือหนึ่งฮอดยามเต้นเฮาสิได้เต้นพร้อมแล้วก็ยามเวลาว่างเฮาต้องมาเฮ็ดชุดจั่งซั้นมันก็สิบ่แล้วนะครับจั่งโรเจอร์จั่งหมู่เนี่ยเขาเฮ็ดงานดีก็เบิ่งเขาจั่งไอ้เบียร์ไอ้เบียร์ปีบ่เฮ็ดจักปีแล้วไอ้เบียร์บ่แม่นสองสามปีแล้วติ
<laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่หลังไลฟ์สดมาเดะเนาะ ที่เราไลฟ์สดเบียร์ไปช่วย ไปช่วยเฮ็ดอยู่ แม่น
คิดได้คิดดีจั่งใดจั่งสิอยากเฮ็ดอืม
<laughs>
เอออยู่
แม่น
อยู่เฮ็ดช่วยกันลูก
<chuckles>
เฮาก็มาพัฒนาหม้องอยู่หม้องอาศัยนี่พ่อก็มาเทปูนเทหยังมันก็สิสะดวกสบายกว่าเก่าโรงอาหอกโรงอาหารเฮ็ดอยากให้มันดีอยากให้คนยามคนมายามมาหาเฮาบ่อยากให้เฮาอยากอายคันบัดนี้ที่สำคัญบัดนี้เฮ็ดดีแล้วคันเฮาบ่รักษาความสะอาดมันก็สิคือเก่าเดะบัดช่วงนี้คนมันบ่ทันได้หลายอย่างครูต้อยก็บอกน้องหม้องบริเวณหน้าห้องน้ำก็ทำความสะอาด
ครับ
ช่วยกันทางฝั่งห้องชุดเฮาพู้นล่ะ